ย้อนเวลาขึ้นเป็นอ๋อง ภาคหนึ่งเล่มที่หนึ่งตอน วางกำลังดักซุ่ม เช้าวันรุ่งขึ้นหิมะตกลงมาอีกหยางหลิงซุกมือในแขนเสื้อยืนอยู่ใต้ทางระเบียงมองดูหิมะเกลื่อนฟ้าหิมะในยุคสมัยนั้นขาวกว่ายุคหลังพอพัดพลิ้วถึงเบื้องหน้าถึงกับแทบโปร่งใสหยางหลิงยื่นมือข้างหนึ่งออกรองรับเกล็ดหิมะที่ตกลงมาหิมะพอตกกระทบถูกฝ่ามือก็ละลายไม่ทันชื่นชมว่ามันงดงามเพียงไหนหยางหลิงทอดถอนใจด้วยความเสียดายสลัดน้ำหิมะบนฝ่ามือทิ้งที่สุดทางระเบียงก็บังเกิดซุ้มเสียงสดใสเสียงหนึ่งดังว่าเสี่ยงกง หยางหลิงเหลียวหน้าไปตามเสียงเห็นหานโย่เหนียงกับมาเหลียนเอ๋อกางร่มคนละคันเดินตัดผ่านลานตึกมามาเหลียนเอ๋อสวมชุดขนสัตว์สีขาวงามราวกับคนในภาพวาดหานโย่เหนียงรูปร่างเตี้ยกว่ามาเหลียนเอ๋ออยู่บ้างสวมกระโปรงสีครามใส่เสื้อกั๊กสีชมพูถึงแม้ไม่งามเฉิดฉันเช่นมาเหลียนเอ๋อแต่ใบหน้างามสดใสรอยยิ้มอ่อนโยนนุ่มนวลคล้ายกับน้องสาวคนเล็กที่ข้างบ้านนางหิ้วตะกร้าที่ใช้ผ้าสีครามปิดเอาไว้กางร่มปกป้องตะกร้าครึ่งซีกร่างจึงกลอดเต็มไปด้วยหิมะหยางหลิงรีบเดินลงบันไดไปผงกศีรษะทักทายมาเหลียนเอ๋อก่อนจากนั้นรับตะกร้าจากมือหานโย่เหนียงฉุดดึงนางถึงใต้ระเบียงทางหนึ่งปัดคราบหิมะบนหน้าผากหัวไหล่ให้กับนางทางหนึ่งถามว่าหิมะตกหนักถึงเพียงนี้มาแต่เช้าทำอะไรหานโย่เหนียงหุบร่มลงพลางก็เป่าลมหายใจใส่นิ้วมือที่ถูกแช่แข็งยิ้มอย่างอ่อนหวานแล้วกล่าวว่าข้าพเจ้าส่งอาหารมาให้กับเสี่ยงกงทั้งยังลวกไข่ไก่สองฟองเสี่ยงกงตรากตรำการงานไม่ควรหิวโหยไป หยางหลิงกล่าวตำหนิว่า ท่านผู้นี้ข้าพเจ้าอยู่ที่ที่ทำการเจ๋อเฉิงยังกลัวอดตายหรือ พลางก็ฉุดดึงมือหานโย่เหนียงหันไปกล่าวกับมาเหลียนเอ๋อว่าคุณหนูมารีบเข้าห้องเถอะใต้ระเบียงมีลมระวังจะถูกความเย็นแทรกซึม มาอังสมัครเข้าเป็นทหารเปลี่ยนสถานะจากชาวบ้านเป็นสังกัดกองทัพต้องไปขึ้นทะเบียนที่ทำการอำเภอมาเหลียนเอ๋อเห็นวันนี้หิมะตกหนักคิดเปลี่ยนเป็นวันหน้าค่อยไปแต่เห็นหานโย่เหนียงคิดออกจากบ้านจึงติดตามมาที่ที่ทำการเจ๋อเฉิงก่อน ยามนี้เห็นคู่สามีภรรยารักใคร่กลมเกลียวสร้างความหดหู่ใจแก่มาเหลียนเอ๋ออยู่บ้างนางถอดหมวกที่ติดกับขนสัตว์ออกรวบผมดำขลับไปทางด้านหลังกระแทกคราบหิมะรองเท้าเสวียจือออกติดตามเข้าห้องไปอย่างเงียบงันหยางหลิงรับประทานอาหารเพิ่งวางตะเกียบลงยามเฝ้าประตูนั้นก็เดินกระโผลกกระเพลกเข้ามาเห็นขุนนางเจ๋อเฉิงคนใหม่สองสามีภรรยากับธิดาของขุนนางเจ๋อเฉิงรุ่นก่อนล้วนอยู่ด้วยจึงไม่กล้ารั้งอยู่หลวงจดหมายที่ได้รับเมื่อวานยื่นส่งให้ยิ้มประจบแล้วกล่าวว่าใต้เท้านี่เป็นจดหมายที่ส่งมาเมื่อคืนผู้มาเจาะจงให้มอบต่อใต้เท้า หยางหลิงไม่ทราบว่าผู้ใดส่งจดหมายถึงมันจึงรับมาเปิดซองออกค่อยพบว่าตราข้างที่ปิดผนึกจดหมายประทับรูปปลาประหลาดตัวหนึ่งต้องใจสั่นสะท้านนี่เป็นจดหมายลับของกรมความมั่นคงแผ่นดินหรือจดหมายที่มันอ่านเมื่อวานล้วนเปิดซองออก กลับไม่กลัวอันใดแต่ตนเองไม่ใช่คนของกรมความมั่นคงแผ่นดินกลับเปิดอ่านจดหมายลับของกรมความมั่นคงแผ่นดินเพียงแต่ถึงอย่างไรเปิดจดหมายออกแล้วจึงไม่คำนึงมากความหยางหลิงดึงกระดาษจดหมายออกมาอ่านดูเที่ยวหนึ่งค่อยคลายใจลงในจดหมายไม่มีความลับอันใดกลับเป็นข่าวดีที่สามารถเปิดเผยออกไปจึงพับจดหมายบอกกล่าวว่าที่แท้หัวหน้าโจรที่ถูกใต้เท้ามินตัดศีรษะเมื่อวันก่อนเป็นบุตรขององค์ชายชนเผ่าตาต้าคลาครั้งนี้ใต้เท้ามินกระทำความดีความชอบใหญ่หลวงแล้ว มันปรบมือด้วยความยินดีกล่าวว่าข้าพเจ้าจะไปเรียนต่อใต้เท้าโยเหนียงท่านกับคุณหนูมารออยู่ที่นี้รอให้หิมะซาลงค่อยกลับบ้านหานโยเหนียงผงกศีรษะอย่างเชื่อฟังหยางหลิงรีบรุดออกไปมาเหลียนเอ๋อพลันนึกได้เรื่องหนึ่งจึงกล่าว พี่หยางข้าพเจ้าไปกับท่านเมื่อวานเกอเกอเราจากไปอย่างรีบร้อนข้าพเจ้าต้องไปแก้ไขสถานะชาวบ้านให้กับมันหยางหลิงจึงสั่งให้ที่ทำการเจ๋อเฉิงจูงม้ามาอีกหนึ่งตัวทั้งสองควบม้าไปยังที่ทำการอำเภอเห็นมินเซียนหลิงกำลังนอนคว่ำหน้าบนข้างที่นอนให้หมอรักษาเปลี่ยนยาที่ทำแผล พอทราบข่าวจากหยางหลิงก็แย่งชิงจดหมายไปอ่านดูจากนั้นหัวร่อออกมาราวกับแม่ไก่เพิ่งออกไข่มาฟองหนึ่ง มันความจริงกลัวว่าหัวร่อดังไปจะกระทบถึงปากแผลจึงหัวร่อเช่นนี้มิคาดพอกลั้นหัวร่อร่างยิ่งสั่นเทิมกว่าเดิมมินเซียนหลิงหัวร่อไปหัวร่อไปรอยยิ้มบนใบหน้าพลันผนึกค้าง ร้องโพล่งว่าแย่แล้วบุตรคนโตของป๋อเอียนเมิ่งเคอเป็นคนพิการฟังว่ามันทุ่มเทความรักให้กับบุตรคนรองสวีเลี่ยปอฉี ตอนนี้บุตรชายมันถูกเราฆ่าตายไหนเลยยอมเลิกราเมื่อครู่ทางทหารรายงานว่าเช้าวันนี้ทัพเราออกค้นหาร่องรอยศัตรูหากว่าป๋อเอียนเมิ่งเคอยกทัพใหญ่มาแก้แค้นให้กับบุตรชายก็ย่ำแย่แล้วหยางซือแหย่ท่านรีบไล่กวดตามเหอชันเจี้ยงไปแจ้งข่าวนี้ต่อมัน หยางหลิงพอฟังก็ทราบว่าเหตุการณ์รีบร้อนคับขันรีบรับคำคลาหนึ่งพระจากมามาเลียนเอ๋อถอนชื่อเกอเกอออกจากสถานะชาวบ้านรอมันอยู่ที่ตึกหน้าเห็นหยางหลิงรีบขึ้นมาจึงจูงม้าตามมาถามว่าพี่หยางเรื่องใดรีบร้อนถึงเพียงนี้หยางหลิงร้องบอกว่าเช้าวันนี้ทัพใหญ่ไล่กวดตามพวกตาดมองโกไปแต่คนที่ถูกมินเซียนหลิงฆ่าตายเมื่อวันก่อนเป็นบุตรคนที่สองของราชบุตรตาต้าหากพวกมันคิดแก้แค้นคงแซงเป็นถอยทัพวางกับดักซุ่มโจมตีข้าพเจ้าต้องรีบไล่กวดตามเหอชันเจี้ยงไปส่งข่าวนี้ต่อมัน กล่าวพลางก็หันหัวม้าควบขับไปทางตัวเมืองด้านใต้มาเหลียนเอ๋อพลิกตัวขึ้นมาขี่ม้าวนกับที่เดิมสองรอบหวนนึกถึงเกอเกอที่อยู่ในทัพใหญ่หากข้าศึกวางกับดักไว้ใหญ่ไม่ใช่มีอันตรายถึงแก่ชีวิตจึงลงแส้ควบม้าไปทางตัวเมืองด้านทิศใต้ยามนี้ค่ายใหญ่ที่นอกเมืองมีเพียงไพร่พลที่อายุมากแล้วกับทหารที่รับบาดเจ็บอยู่เฝ้าค่ายหยางหลิงสอบถามดูทราบว่าทัพใหญ่ออกเดินทางไปหนึ่งชั่วยามแล้วสร้างความร้อนใจจนควบม้าไปตามทางหลวงที่ถูกรถและม้าที่ถูกรถและม้าของทัพใหญ่เหยียบย่ำจนโคลนเลนเลอะเทอะแต่ว่าเส้นทางนอกเมืองไม่ราบเรียบเท่ากับหนทางภายในเมืองหยางหลิงเพิ่งหัดขี่ม้าจึงบังคับม้าด้วยความเหน็ดเหนื่อยกว่าม้าใต้วางขาอีกหยางหลิงควบม้าไปลี้เศษได้ยินเสียงกีบม้าไล่หลังมาเลียนเอ๋อควบขับม้ามา นางไม่ทราบถอดชุดขนสัตว์ออกเมื่อใดเผยเห็นกระโปรงฝ้ายสีขาวเข้มท่อนบนสวมเสื้อกั๊กหนังจิ้งจอกรูปร่างอ่อนแอนแช่มช้อยท่าทางขี่ม้าอ่อนช้อยสวยงามหยางหลิงรีบกล่าวขึ้นว่าคุณหนูเหลียนเอ๋อท่านไฉนมาด้วยเช่นนี้ก็ดีท่านมีวิชาขี่ม้าเป็นเลิศขอให้รีบรุดไปแจ้งให้ทัพใหญ่หยุดการรุกคืบหน้ามาเลียนเอ๋อขมวดคิ้วกล่าวว่าข้าพเจ้าเป็นสตรีไหนเลยบอกให้ทัพใหญ่หยุดทัพได้ท่านนำจดหมายลับกลับมาหรือไม่หยางหลิงยกมือตบหน้าผากกล่าวว่าแย่แล้วจดหมายอยู่ที่ใต้เท้ามันมาเลียนเอ๋อพลันยื่นมือกดใส่หลังมายืดเอวขึ้นไปยืนบนหลังมา ยังคงวิ่งห่ออยู่แสดงออกถึงวิชาขับขี่เป็นเลิศนางกล่าวกับหยางหลิงว่าคลายสายบังเหียนข้าพเจ้าจะขี่ม้าเองหยางหลิงคลายมือจากสายบังเหียนอย่างงุนงงไม่ทราบว่านางจะบังคับม้าอย่างไรเห็นม้าสองตัวควบขับเคียงคู่มาเหลียนเอ๋อก็กระโดดปราดมาที่เบื้องหน้าของหยางหลิงออกคำสั่งว่ายกบังโกลนม้าแก่ข้าพเจ้าหยางหลิงรีบถอนตัวออกจากบังโกลนม้าแต่ร่างเสียหลักลาหนึ่งรีบกอดเอวของมาเหลียนเอ๋อไว้มาเหลียนเอ๋อพอถูกบุรุษกอดเอวไว้แผ่นหลังก็กลายเป็นแข็งทื่อกล้ามเนื้อที่เอวเขม็งเกร็งขึ้นมานางสูดลมหายใจคำหนึ่งแซงเป็นไม่มีเรื่องราวใดถือสายบังเหียนไว้กล่าวว่ากอดให้แน่นข้าพเจ้าจะนำใต้เท้าเจ๋อเฉิงไปพบกับเหอชานเจี้ยง มาเหลียนเอ๋อเติบโตที่นอกด่านมีวิชาขี่ม้าเป็นเลิศทั้งสองก็มีน้ำหนักเบารวมกันไม่เท่ากับนายทหารสวมหมวกใส่เกราะนายหนึ่งทั้งสองขี่ม้าตัวเดียวมีเพียงไม่กระทบถึงความเร็วของม้าภายใต้วิชาบังคับม้าของนางม้ากลับเพิ่มความเร็วและมั่นคงกว่าเดิมยามนั้นทัพใหญ่ของเหอชันเจี้ยงเข้าสู่ภูเขาวอหูภูเขาเสือหมอบเช้าวันนี้หน่วยสอดแนมที่ส่งออกไปรายงานว่าพวกตาดมองโกกวาดรถราม้าต่างและวัวแพะที่จุดพักม้าเออหลีปั้นกับอูลีภูใช้คนส่งไปยังนอกด่านแต่ข้าศึกยังไม่ถอยทัพเพียงถอยร่นมายังพื้นที่วี่หลินถุน ส่งกำลังกลุ่มย่อยออกปล้นสะดมชิงทรัพย์ตามหมู่บ้านต่างๆเหอชานเจี้ยง พอได้รับรายงานยินดียิ่งทุ่มกำลังทัพใหญ่ทั้งห้าสายฝ่าหิมะออกเดินทางเตรียมซุ่มโจมตีพวกตาดมองโกทัพใหญ่พอออกจากเมืองประมาณหกลี้ก็เข้าสู่หุบเขาหูลูซึ่งเป็นหุบเขาน้ำเต้า เห็นสองฟากข้างเป็นภูเขาสูงหุบเขามีลักษณะคล้ายน้ำเต้า เหอชานเจี้ยงแม้รีบร้อนสร้างผลงานแต่ยังรักษาสติสัมปชัญญะไว้สั่งให้หยุดการเคลื่อนทัพส่งหน่วยสอดแนมไปตรวจสอบเส้นทางก่อนผ่านไปครึ่งชั่วยามหน่วยสอดแนมกลับมารายงานว่าที่เบื้องหน้าไม่พบร่องรอยของข้าศึก พื้นหิมะในหุบเขาก็ไม่ปรากฏรอยรถม้าเหยียบย่ำผ่าน เหอชานเจี้ยงค่อยคลายใจลงสั่งให้เร่งความเร็วตัดออกจากหุบเขารีบรุดไปยังอี้หลุนถุนทัพใหญ่ห้าพันเคลื่อนขบวนสืบต่อคล้ายมังกรยาวกลางภูเขาหิมะตัวหนึ่งเฮ่อซื่อเจียเฮ่อตูซือนำทัพหน้าไปก่อนจนถึงช่วงกลางของหุบเขาหูหลู่เห็นแน่ชัดว่าจะออกจากหุบเขาแล้วที่ปากหุบเขาเบื้องหน้าพลันบังเกิดเสียงกลองศึกดังขึ้นยกตั้งผืนธงแน่นขนาดขณะเดียวกันบนเนินเขาสองฟากข้างแววเสียงเคาะเกราะมีเงาร่างนับไม่ถ้วนโผล่พ้นออกมาปรากฏลูกธนูเวียนว่อนเต็มฟ้ายังแน่นหนากว่าหิมะเหินอีกพวกตาดมองโกจู่โจมจากเบื้องสูงลงมายิงธนูระลอกหนึ่งทัพหมิงก็บาดเจ็บล้มตายเกลื่อนกลาด ดีที่กองกำลังของเหอชานเจี้ยงกลำศึกมานานหลังความปั่นป่วนวุ่นวายก็จัดตั้งขบวนรถหยุดรถศึกอยู่สองฟากข้างพลิกแผ่นไม้กระดานขึ้นกลายเป็นป้อมค่ายสำเร็จรูปมือโล่ก็ยกตั้งโล่สูงเท่าศีรษะคนก่อกำแพงโล่เป็นชั้นๆป้องกันอยู่สองปีกรอจนจัดขบวนตั้งรับขึ้นทัพหมิงก็สูญเสียไพร่พลไปเศษหนึ่งส่วนสิบแล้ว เยี่ยอุ้ยซื่อรีบกระโดดลงจากรถมุดเข้ามาในรถของหลิวกงกงกล่าวเสียงสั่นสถานว่า รอบข้างล้วนโปร่งโล่งพวกตาดมองโกมาจากที่ใด รถคันนี้สร้างจากไม้หนาปิดบนหลังคาและตัวรถทั้งสองข้างไม่กลัวถูกธนูจู่โจม ได้ยินเสียงลูกธนูยิงใส่แผ่นไม้บนรถอดอกสั่นขวัญแขวนไม่ได้หลิวกงกงเป็นขันทีมีกำลังขวัญกล้าแข็งกว่าเยี่ยอุ้ยซื่อแต่นี่เป็นครั้งแรกที่เข้าสู่สมรภูมิรบกล้ามเนื้อใบหน้าต้องกระตุกเข้าหากันเนินเขาสองฟากข้างมีสภาพลาดเทปกคลุมด้วยหิมะไม่สามารถซ่อนคนได้ยามนี้พวกตาดมองโกในเครื่องแต่งกายต่างๆพอวิ่งวนไปมายิงธนูใส่ค่อยเปิดเผยว่าบนเนินเขาก่อกำแพงสูงเท่าครึ่งศีรษะคนตัวกำแพงเอียงลาดขึ้นไปด้านบนปกคลุมด้วยหิมะชั้นหนึ่งเมื่อมองจากเบื้องล่างจึงเข้าใจว่าเป็นเนินเขาชาวมองโกอาศัยอยู่บนทุ่งหญ้าทะเลทรายอพยพตามแหล่งน้ำไม่มีที่อยู่เป็นหลักแหล่งจึงเรียนรู้วิธีก่อกำแพงอย่างเรียบง่ายตั้งแต่แรกพอถึงฤดูหนาวจะใช้กิ่งไม้ต้นหญ้าผสมน้ำก่อเป็นกำแพงอยู่รอบกระโจมป้องกันความหนาวคราครั้งนี้พวกมันลงมือยามวิกาลเพียงครึ่งคืนก็นำวัตถุดิบในพื้นที่ก่อเป็นกำแพงสองชั้นป๋อเอียนเมิ่งเคอพอทราบข่าวการตายของบุตรชายก็สั่งถอนกำลัง ตนเองนำทัพขบวนหนึ่งเดินทางทั้งกลางวันกลางคืนถึงอุ้ยมู่ถุนสมทบกับกำลังของป๋อตาเออม่อจนมีกำลังมากกว่าทัพหมิงดังนั้นจึงกล้าละทิ้งม้าศึกเปลี่ยนเป็นสู้รบบนที่ราบกับทัพหมิงตอนนี้เมืองจือลู่กับเช่อเซียนถูกทัพหมิงโอบล้อมไว้มันวางแผนครั้งนี้คิดหวังทำศึกคราเดียวกำจัดทัพหมิงที่ยกมาจากเมืองยงหนิงแก้แค้นให้กับบุตรชายจากนั้นถอยทัพกลับไปเหอชานเจี้ยงพอตั้งหลักมั่นก็ออกคำสั่งว่าส่งสัญญาณธงออกไปให้เฮ่อซื่อเจียเฝ้าด่านหน้าไว้หวังเฉิงเซียนนำกำลังจู่โจมข้าศึกสองฟากข้างให้เจาะเป็นช่องแตกแห่งหนึ่งสั่งซุนต้าจงกับปี้ชุนแปลขบวนจากทัพหลังเป็นทัพหน้ารีบล่าถอยไปส่วนเจิ้งอี้เอ้อคุมทัพกลางไว้ หวังเฉิงเสี่ยนพอได้รับคำสั่งก็สั่งให้มือธนูยิงธนูใส่ข้าศึกสองปีกจากนั้นนำมือดาบโลกกับมือทวนยาวโหมบุกเนินเขาสองฝากข้างช่วงชิงเวลาให้กับทัพใหญ่พวกตาดมองโกบนเนินเขาอยู่ภายใต้การบังคับบัญชาของปอตาเออมอพอเห็นทัพหมิงตอบโต้จึงสั่งการว่ายิงคนโบกธงสัญญาณของกองทัพหมิงทั้งยิงสังหารม้าศึกมิให้ทัพหมิงตั้งขบวนคำสั่งพอถ่ายทอดออกคนโบกสัญญาณธงถูกยิงจนคล้ายตัวเม่น ยังมีม้าศึกถูกลูกธนูยิงใส่ไม่น้อยต้องแผดเสียงร้องพลางวิ่งพล่านในหุบเขา ทัพหมิงถูกม้าศึกเหยียบทำร้ายจนเสียขบวนภาวะจู่โจมหยุดชะงักไปหวังเฉิงเสี่ยนนำกำลังฝ่าฝนธนูบุกขึ้นเนินเขาขวามือ หากสามารถควบคุมที่สูงแห่งนี้จากนั้นจัดมือธนูสองขบวนทำการสะกดพวกตาดมองโกไว้ก็จะรักษาขบวนไว้ได้ไม่เช่นนั้นทัพใหญ่หดหัวอยู่ในหุบเขาได้แต่งอมือรอความตายมันถือดาบบัญชาการศึกบุกขึ้นเนินเขาระรอกแล้วระรอกเล่าปรากฏซากศพนอนตายเกลื่อนกลาดไม่มีผู้ใดทอดถอนใจให้กับผู้ตายและไม่มีผู้ใดสนใจว่าที่นอนอยู่ใต้เท้าเป็นใครบนสมรภูมิเลือดเช่นนี้ความตายกลายเป็นเรื่องปกติธรรมดาต่อให้เป็นผู้ที่มีอารมณ์ความรู้สึกก็กลับกลายเป็นชาด้านเยี่ยอุ้ยซื่อซ่อนตัวอยู่ในรถร่ำร้องว่าไต่เท้าเหอไต่เท้าเหอพวกตาดมองโกวางกำลังไว้แต่แรกควรรีบล่าถอยจึงถูกต้องเหอชานเจียงถือดาบเยียนหลิงซึ่งหมายถึงดาบชนิดหนึ่งลักษณะคล้ายรูปขนนกห่านป่า กล่าวด้วยใบหน้าเขียวคล้ำว่าเราสั่งคนแจ้งต่อปี้ชุนแล้วหุบเขานี้คับแคบหากทัพหลังยังไม่ล่าถอยพวกเราก็ไม่สามารถโถมออกไปเยี่ยอุ้ยซื่อกระชากเสียงว่า เห็นทัพใหญ่ติดกับปี้ชุนยังไม่มีความเคลื่อนไหวเราจะกล่าวโทษมันเป็นเหตุให้เสียการแต่เท้าเหอเราจะไปควบคุมการศึกที่ด้านหลัง เหอชันเจียงบังคับบัญชาทัพใหญ่อยู่พอฟังจึงจัดมือโล่คุ้มกันมันกับหลิวกงกงไปทางด้านหลังหุบเขาซึ่งอยู่เขตภูเขาวอหูแห่งนี้เป็นรูปน้ำเต้าปากน้ำเต้าหันไปทางจุดพักม้าจีหมิงทัพใหญ่ของปี้ชุนเพิ่งเข้าสู่หุบเขาหยางหลิงกับมาเลียนเอ๋อก็รีบรุดมาถึงปี้ชุนพอฟังคำบรรยายของหยางหลิงก็ทราบว่าเรื่องราวหนักหนาสาหัสขณะจะนำมันไปพบกับเหอชานเจียงพวกตาดมองโกที่สองฝากข้างก็เปิดฉากจู่โจมแล้ว ภายใต้การยิงธนูคุ้มกันพวกตาดมองโกจำนวนมากฮือลงจากไหล่เขามาถึงปากหุบเขาปิดทางถอยของทัพหมิงไว้ปากหุบเขาคับแคบจำกัดขอเพียงจัดมือธนูหลายสิบคนยิงธนูไม่ขาดสายต่อให้ทหารทั้งกองทัพก็อย่าคิดหมายฝ่าออกไปจุดประสงค์ของพวกตาดมองโกเพียงคิดอุดทางถอยของศัตรูเพียงเฝ้าจุดยุทธศาสตร์ไม่บุกจู่โจมชาวมองโกทุกคนพกพาลูกธนูสี่กระบอกทัพใหญ่ของปี้ชุนใช้มือดาบโลกกับพลปืนใหญ่สำหรับต่อสู้ระยะประชิดจึงไม่สามารถต่อกรกับชาวมองโกที่เฝ้ารักษาจุดยุทธศาสตร์สำคัญได้เพียงชั่วขณะที่ปากหุบเขาทิ้งศพทหารหมิงนับร้อยซากมาเหลียนเอ๋อดูจนหน้าซีดเผือดยังคงเห็นหยางหลิงผ่านศึกรักษาเมืองมีความสามารถรองรับไว้รีบฉุดลากนางมายังวางกลางของรถสองคันมิให้ถูกลูกธนูยิงทำลายอย่างรวดเร็วการตอบโต้ของทหารหมิงถูกหาธนูของชาวมองโกต้านทานไว้ซากศพซากแล้วซากเล่าทับถมที่ปากหุบเขาทหารหมิงทางหนึ่งแย่งชิงปากทางออกกับชาวมองโกทางหนึ่งรับมือลูกธนูที่ยิงลงมาเกิดการบาดเจ็บล้มตายเพิ่มขึ้นตลอดเวลาหยางหลิงพบว่าการตอบโต้ของทหารหมิงเปปะวุ่นวายไม่สามารถจู่โจมอย่างเป็นระบบทหารชั้นผู้น้อยเหล่านี้แทบไม่รู้จักหนังสือรู้จักแต่นำหน้าไพร่พลไม่สามารถบังคับบัญชามือดาบโล่พลปืนไฟมือทวนยาวกับมือธนูลงมือประสานเสริมแต่อย่างไรหยางหลิงเห็นคุณภาพของกองทัพเป็นเช่นนี้สร้างความตื่นเต้นตึงเครียดจนหลั่งเหงื่อโทรมกายมาเหลียนเอ๋อกลับห่วงใยความปลอดภัยของเกอเกอจากนั้นเห็นมาอังยืนอยู่ข้างกายปี้ชุนค่อยคลายใจลงยามนั้นเยี่ยอุ้ยซื่อกับหลิวกงกงวิ่งปราดมาอย่างทุลักทุเลเยี่ยอุ้ยซื่อขณะตวาดตำหนิปี้ชุนเห็นในบริเวณนี้มีหญิงสาวนางหนึ่งยังเข้าใจว่าเป็นปี้ชุนนำครอบครัวมาร่วม ถึงกับเดือดดาลเป็นการใหญ่เยี่ยอุ้ยซื่อกับหลิวกงกงออกคำสั่งในฐานะขุนนางเจี้ยนจุนให้ปี้ชุนเจาะปากหุบเขาโดยไม่คำนึงถึงการจ่ายค่าตอบแทนใดปี้ชุนได้รับคำสั่งสั่งการว่าฉีปาจงหลูปาจงระดมปืนไฟกับธนูเพลิงจู่โจมใส่ปากหุบเขาให้รุกคืบห้ามล่าถอยต้องฝ่าเป็นทางโลหิตสายหนึ่งให้จงได้จากนั้นตวาดสั่งหัวหน้าขบวนทหารคนสนิทว่า กวนโซ่อิงควบคุมการศึกผู้ใดล่าถอยสังหารผู้นั้นทั้งขบวนล่าถอยสังหารหัวหน้าขบวนทิ้ง คำสั่งทหารหนักแน่นดุจขุนเขานายทหารปาจงแซ่ฉีกับแซ่หลู ทราบว่าชีวิตแขวนอยู่บนเส้นด้ายจึงนำขบวนฝ่าฝนธนูบุกไปที่ปากหุบเขาที่เบื้องหน้าปรากฏลูกธนูดุจห่าฝนเนินเขาสองฝากข้างแม้ถูกปืนไฟของทัพหมิงยิงถล่มใส่ยังคงยิงธนูอย่างประปรายพลทหารจำนวนมากโถมไปไม่ไกลก็ถูกลูกธนูยิงทะลุชุดเกราะที่ทำจากหนังลังเลือดชโลมพสุธา พลปืนไฟพอเข้าสู่รัศมีการยิงก็ระดมยิงเป็นทิวแถวยิงสังหารชาวมองโกจำนวนมากแต่มือดาบโล่ที่ด้านหลังไม่ทันโถมออกไปชาวมองโกก็ระดมยิงธนูปิดปากหุบเขาไว้หยางหลิงเห็นซากม้าที่ล้มตายอยู่บนพื้นตัวหนึ่งพลันนึกได้วิธีหนึ่งร้องบอกว่าไต่เท้าปี้สั่งให้ม้าศึกต่างโล่เหนือทัพใหญ่ตามติดอยู่หลังม้าเจาะเป็นช่องแตกออกไปหลิวกงกงกับเยี่ยอุ้ยซื่อพอฟังยินดียิ่งสั่งให้ปี้ชุนปฏิบัติตามม้าศึกในตอนนั้นมีราคาเกือบสี่ร้อยก้วนทัพหมิงยังขาดแคลนม้าศึกดังนั้นไม่มีแม่ทัพในกองใดคิดใช้ม้าศึกเป็นอาวุธแต่ตอนนี้ทัพใหญ่ตกอยู่ในห้วงคับขันไหนเลยคำนึงถึงม้าศึกรีบรวบรวมม้าที่เหลืออยู่หน้าขบวนมีจำนวนสี่สิบกว่าตัวพลปืนไฟก็ถูทาดินปืนลงบนหางม้าพอจุดไฟขึ้นม้าบังเกิดความเจ็บปวดต้องแผดเสียงร้องพลางวิ่งห่อออกไป สีหลินตาตา ที่นำกำลังเฝ้าอยู่ปากหุบเขาเห็นม้าศึกที่ส่วนหางลุกไหม้หลายสิบตัววิ่งห่อตะบึงราวเสียสติ ผืนดินสะเทือนเลือนลั่นขึ้นมาจึงร้องสั่งให้ยิงธนูออกเป็นทิวแถวแต่ว่าชีวิตของม้าไม่เปราะบางเท่ากับผู้คนถึงแม้มีม้าหลายตัวแผดเสียงร้องพลางล้มลงแต่ม้าศึกส่วนใหญ่ก็ยังพกพาลูกธนูวิ่งตะบึงออกไป พุ่งชนขบวนของชาวมองโกแตกกระเจิงตะเลิดออกจากหุบเขาไป ชาวมองโกบางคนหลบหลีกไม่ทันกระทั่งเสียงแผดร้องยังไม่ทันเปล่งออกมาก็ถูกกีบม้าเหยียบย่ำกลายเป็นเลือดเนื้อเลอะเลือนปี้ชุนฉวยโอกาสนำกำลังฝ่าฝนธนูเหนือศีรษะโถมออกไปสีหลินตาตาก็นำชาวมองโกที่เหลือสี่ร้อยกว่าคนด่าเข้ามาปากหุบเขาคับแคบเพียงวางกำลังสองร้อยคนก็ปิดสกัดไว้ได้ทั้งสองทัพเปิดฉากตะลุมบอนกันที่ปากหุบเขา <laughs>